สวัสดีครับ ผมครูหนุ่มคริสเตียนปิงปองนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ขับร้องนะครับ แต่ผมจะขับเล่า ขับไปด้วยเล่าไปด้วย ช่วงนี้นะครับ ท่านก็จะได้ชมข่าว การดำเนินคดีของคุณแตงโมนะครับ ได้ยินข่าวอาชญากรรมฉกชิงวิ่งราว ข่าวฆาตกรรม ข่าวยาเสพติด ข่าวสงคราม รัสเซีย ยูเครน ยุโรป อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีกระแสของโซเชียล Twitter ไอ จี Facebook ไลน์ ทั้งข้อมูลที่เป็นเท็จ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นจริงจำนวนมากมาย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าข้อมูลไหนเป็นจริง ข้อไหนเป็นเท็จ เราก็ต้องรู้จักสิ่งที่จริง ในโลกนี้มีหลายสิ่งที่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อ เป็นข่าวปลอมข่าวลวง แต่มีอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นสิ่งที่จริงที่ผมจะแบ่งปันกับพี่น้องทุกคนก็คือ พระเยซูคือพระคริสต์ เป็นความจริงที่เด็ดขาด เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วมีชายคนหนึ่งเกิดมาบนโลก ที่ไม่เคยทำบาปเลย แล้วก็ไม่ได้มาจากพงพันธุ์ของบิดามารดา ก็คือเกิดจากหญิงพรหมจารี ชื่อพระเยซู ผู้ทรงเป็นพระคริสต์ คำว่าพระคริสต์มีก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่มีการเจิมสามอย่าง หนึ่งก็คือเป็นผู้เผยพระวจนะแท้ เป็นทาง เป็นความจริง เป็นชีวิต เป็นทางไปสู่พระบิดา เป็นสัจธรรม เป็นถ้อยคำของพระเจ้า สอง ปุโรหิตแท้ ก็คือเป็นแกะเครื่องที่บูชาสังเวย เพื่อจะลบบาป ที่ตายและหลั่งเลือดที่กางเขน เป็นกษัตริย์แท้ที่มีอำนาจมีฤทธิ์เหนือมารซาตานและเหนือเทพผู้ครองศักดิเทพทุกอย่างในโมหะแห่งความมืด และพระองค์ก็ทรงสิ้นพระชนม์จริง และฟื้นพระชนม์ในวันที่สามหลังจากสิ้นพระชนม์จริง มีคนไปดูในหลุมฝังศพไม่มีพระองค์ มีคนปรากฏเห็นพระองค์ขณะที่เป็นขึ้นมากว่าห้าร้อยคน และพระองค์ก็เสด็จสู่สวรรค์ทั้งร่างกาย มีคนพบเห็น และมีคนรอคอยพระองค์เป็นร้อยๆ และพระองค์บอกว่าวันหนึ่งพระองค์เสด็จมา แต่เหตุการณ์ก่อนที่พระองค์จะเสด็จมาก็จะมีประมาณ สิบยี่สิบ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักจะเยือกเย็นลง จะมีพ่อแม่ลูกฆ่ากัน จะมีข่าวลือเรื่องสงคราม จะมีโรคระบาด อย่างโควิดก็ระบาดแล้วนะครับ ไปทั่วโลก อย่างไข้หวัดนก อย่างโรคซาร์ โรคเอดส์ โรควัวบ้าก็มี แล้วก็จะมีข่าวลือเรื่องสงคราม มีเสียงสงคราม การรบกัน การทำสงครามกัน จะมีแผ่นดินไหวมีสึนามิเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ ไม่ว่าจะเป็นไทยมาเลเซียญี่ปุ่นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ เกิดแผ่นดินไหว แล้วจะมีคนเรียกตัวเองเป็นพระคริสต์เทียมเท็จมากมาย ที่จะหลอกให้คนปลุกปั่นความเชื่อ พระเมสสิยาองค์นั้นมาแล้ว องค์นี้มาแล้ว พระคริสต์เทียมพระคริสต์เท็จ คนที่อ้างตัวพระเยซูเป็นร้อยๆคนนะครับที่ทำให้คนหลงไปแล้วก็ พินาศนะครับ แต่พระองค์ที่เป็นจริงคือพระองค์ผู้เป็นพระบิดาที่สร้างโลกนี้ สร้างพืชสัตว์สร้างมนุษย์ และมนุษย์ทำบาปโดยการไม่เชื่อฟังพระเจ้ากินผลไม้ที่เจ้าห้ามแล้วบาปได้เข้ามาในโลก แล้วคนทุกคนต้องตายต้องพินาศต้องตกบึงไฟนรกแต่พระเจ้ารักมนุษย์พระเจ้าก็เลยประทานพระบุตรองค์เดียวเพื่อคนที่วางใจคนที่เชื่อในพระบุตรจะได้รับการไถ่ที่ ตกลงที่พระวรกายของพระองค์ทางไม้กางเขนทางนรกที่พระองค์ลงไปถึงไฟนรก แล้วก็จะได้รับความรอด ถ้าท่านอยากรู้จักพระเจ้านะครับ มีวิธีการง่ายๆเลยคือ อธิษฐานเปิดใจกับพระเจ้า ท่านอาจจะไม่หลับตาก็ได้อย่างผมขับรถอยู่ผมก็จะไม่หลับตา แต่ผมจะอธิษฐานกับพระเจ้า <coughs> ท่านอธิษฐานตามผมหนึ่งนาที แล้ว ท่าน จริงใจกับพระเจ้าเชื่อพระเจ้า แม้ท่านจะเป็นอะไรไปในโลกเวลานี้ท่านจะไปอยู่กับพระเจ้าในแผ่นสวรรค์แน่นอนครับ ผมจะพาอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด <coughs> ลูกเป็นคนบาป โปรดเมตตาลูกด้วย โปรดยกโทษความผิดบาปการล่วงละเมิดทั้งหมด ผลแห่งซาตานโชคชะตาราศีทุกอย่างให้เป็นศูนย์ ให้ลูกเป็นบุตรของพระเจ้า มีความรอด มีชีวิตนิรันดร์ และเป็นคริสตจักรของพระเจ้าที่มีสง่าราศี ในวันที่พระองค์เสด็จกลับมารับ ขอพระองค์ทรงโปรด อวยพรสุขภาพ ครอบครัว ความสัมพันธ์ การเรียนการงานการรับใช้และให้ลูกได้รู้จักพระองค์มากขึ้นและเป็นบุตรพระองค์ ปกป้องลูกจากมารร้ายและ สิ่งที่เป็นความบาปทุกอย่างในนามพระเจ้าเอเมน ถ้าท่านอธิษฐานด้วยความเชื่อในเวลานี้ อย่างจริงใจ ท่านจะเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นประชากรสวรรค์แม้ท่านจากโลกนี้ไปเวลาใดเสี้ยววินาทีท่านจะไปอยู่กับพระเจ้าเหมือนคุณแตงโม และเราจะเจอกันในแผ่นสวรรค์ ขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ